นะครับสายสิญจน์ที่มาเมื่อกี้อยู่ไสเนาะ สายสิญจน์มัดเทิงๆเด้อ
อันนี้ สายสิญจน์สายสิญจน์
มัดไปเลย
สายสิญจน์สายสิญจน์
นะครับสายสิญจน์มาครับ
ไป
เอาว่าทั้งที่สายสิญจน์แบบเอาสิได้ดึงมาฟังทีละที่ตะวันออกทีนี้ มาดีๆครับเร็วไม่สูง
จะดึงแห้งเลย
ได้เรียนมาลูกเสีย
ครับตัวนี้คือตัวแรกครับนี่ละทางเพิ่นนี่ละ
ได้เรียนมาลูกเสียผูกแบบเงินลูกเสีย เดี๋ยวมา
กำลังพ้นเด้อเตรียมเด้อเขาจะยกออก ขยับถอยไปจังไหมนะเอาสายสิญจน์ยาวๆครับอย่าไปตึงไปเนี่ยดึงเอาดึงออกที่ยาวเลยถอยถอยขึ้นมา เตรียมไม้เตรียมหยังพร้อม
เดี๋ยวไม่ค่ำเด้อ
เอาเหรียญลงเอาเหรียญลงเหรียญมีอะไรบ้างรวบลงเลยครับพวกเหรียญพวกอะไรโปรย
ปูเดี๋ยวมาลงปู
ไม่ไหมฮะ
เงินทอง
เอาไว้แล้ว ไปกันเด้อเสาหนักเด้ เดี๋ยว เออ เอา บ่พับลวดลงเว้ย
เอาเสานี้ขอให้มันคงรุ่งเรืองต่อไปเด้อ
ดึงหน้าไอ้บีดึง
ขอให้มันคงรุ่งเรืองต่อไป
ว่าตึงยังไงตึงยังไง
เอาเหรียญลงเหรียญเด้อสิ
เด้อ
ที่ยืดนี่บ่ให้มันนั่นนี่ซื่อ
พาวาอยู่บ่ครับ บ่แล้วเด้อ เอาเจ้าดึงขึ้นแล้วสิวาอยู่
ปล่อย
เพิ่นยังมาเอาหมอน้ำมนต์
ครับ
หมอน้ำมนต์
เนี่ยเขาเบิ่ง
ว่าเหรียญผัดบ่ถือมา
ก้อนก็ไป
ขอให้มันคงรุ่งเรืองเด้อ
เอาหมอน้ำมนต์นะครับนี่ก็ถือได้ครับ
บ่เอาเข็มมันซ้ำนี่แหละลุง
แล้วค่อยหยอดแม่
มันเหนียวแข็งมันใส่
ขยอดเดี๋ยวขยอด ให้เขาตอก
แรงอัดไหม
คือเสากันมาก็หยอด
เอาไอ้ปูนใส่แรงอัด
ตอก
เสาไฟฟ้าซ้ำนี่แหละ
ไม้ก่อน
เอาขึ้นเสาเรียบร้อยแล้ว
ผมไปหาเสาไฟฟ้ามันบ่จำเป็นต้องใส่เส้นใหญ่นะ
ขยับ ก่อนเด้อ
มันแรงตึงมันต้องโยกได้
เสา เอา
เขาตอก
นี่
เอาแผ่นเงิน
ไม้เก้า
เอาแผ่น
มาก่อนแกะเอาเนี่ยไม้
เอาอิฐทองก่อนอิฐทองก่อน
ตอนเข้าไปก่อนถูเข้าไป
ไม้
มีผู้หนึ่งมาถือซอยกันเลยตัว
ก่อนให้ช่างเขาทำไปก่อน
อ่า
ทอง
แกะออกมา
อีท่อง ที่
ให้เขาตอกไม้เก้า
อิฐทองอยู่ด้านทิศตะวัน
มา
บีมาแกะออก
ออกครับ อันทิศตะวันออกเขาอยู่ฝั่งพี่เนาะ
อ่า
เอาพี่เด้อ
เดี๋ยวไปถือให้
ถือซอยเลยเอาว่ามันอิฐนะครับ
ยึดนี่
อิฐไม่มงคลเลย
ยึดข้างล่าง
เอายึดที่ก้อนไฟต่อ
อิฐข้างล่างครับ
เออ
อิฐทอง
ไอ้นี่แขวนเนี่ยในคอนตีปูเห็นแขวนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแขวนตู้ถุงเอามา
ทอง ทอง
นั่นดี
ดูทัก
รถเข็นเนี่ยเต็มอยู่น่ะ
เอาลงก่อนเอาตรงไหน
เป็นยังก็บ่เตรียมไว้
ตรงไหนสร้าง
ปูก็มีแต่ว่า
รับ น้ำให้เพิ่นเนี่ย
ก้อนหรือบ่มีก้อน
ทอง ทองอยู่ด้านนี้หันมาทางนี้ตะวันออก
เอาก้อนมา เอาก้อนมีเยอะ
ว่างไก่ว่างไก่ครับ ต่อไปหน้า ทองเงินวันเงินครับฟังคุณ
ๆฟัง
ขยับฟังพี่ครับบ่ขยับฟังพี่ครับพี่ครับ
ฟังพี่ฟังพี่
เนี่ยแตกสร้างกล้อง
ต่อไปนะครับหน้าครับ ฟังคุณครับ
อ๋อมีครับ
ได้ตีนแล้ว คือกันครับแผ่นเงินแผ่นทองกับแบบเดียวกันหมดเลย
แผ่นเงินแผ่นทอง
อ่า เอา
ครับ
ตายคนเย็นเลย
เอาไว้ใกล้ครับไว้ใกล้
เรื่อง ตะปูมีแล้วตะปูมีแล้วบอกมันเลย
จับดี
พญานั่นเด้น้ำพ่อหนาถืออยู่นั่นคน
ถอยออกไปอีกครับอย่างต้อง
อ๋อใช่ไหมเพิ่นตอกกันเขา
เอาไว้ ในหลัง
แล้วตอกถึงนิ้วโป้ตีนกันเนี่ย
แล้วดีตอกตะปูไว้
ต่อไปไม้มงคลครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบแล้วค่อยๆทำ
ไม้มงคลเดี๋ยวเด้อจะบอกเรียง
ไม่ต้องรีบ
คิดว่าไม้อะไร
บอกทิศไหนบ้างนะครับ ทิศไหนบ้าง
เอาค้อนมาเออ
อ๋อมีชื่ออยู่นะ
ครับ
บอกเขาจะบอกว่า
แกะออกมาอย่าเพิ่งแกะออกหมด
แกะ
มันจะแตก
ใส่สามอัน เดี๋ยวมาอีกนะสองอัน
สี่มุมล็อกไว้ก่อนเด้อ อันดับแรกไม้ไผ่ทองสีสุกครับร่มเย็น
เพื่อจะเสาตัวของมุ่งเสาหนีน้ำเด้อเนี่ย กันสนุกตัวของไว้เด้อ
นั่นแหละ เสียบออกฟังนี่ครับ
พี่
เขาบ่ต้องต่อกันบ่ว่ามุมมันครับบ่ว่าที่ตะวันออกมุมนั่นละมุมเลยอย่ามาอีกนิดนึงเอาตัวแหลมของในครับ ต่อไปไม้ทรงบาดาล ตรงกลาง ทรงบาดาลนะครับ
เอามาตอกหัวมา
เดี๋ยวเขาเสียบตอกก็ได้นะครับบอกพี่ครับพี่เบิ้งมือผมครับ
ทั้งนาทั้งนาบุญ
เอานี่เอาขึ้นไหมเขานี่
ห้อง บอกอย่ามาพี่ บอกคนเดินคนจะเคยคนจะว่าเนาะ
เดี๋ยวเบิ้งเพิ่นนั่งนี่
เอาบนขวาอย่างเดียว
คนขวา
ไม้สักครับต่อมุมทิศครับ ถูกต้องต่อไปนะครับไม้ขัดเกลา
จริง วางทิ้งว่างหมดนี่ เอาน้ำเพิ่นว่างด้วย
ไม้พยุงครับ พยุงรักษา ต่อไปครับไม้ทองหลางครับ ทองหลาง จับบ่
นี่ทางเดียวกันนี่ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ไม้ชัยพฤกษ์
ว่าตรงนั้นละมุมเงินถึงแล้ว
เราต้องแปดเราต้องแปด
ต่อไปไม้ราชพฤกษ์ฟังนี่ครับ
ฟังบน กลางหันหน้าทางบน
ต่อไปราช
หันเขาหันเขาเสา หันเขาเสาเข้าไปในเลยเสียบเข้าไปในเลยครับ
เสียบเข้าไป
เออเสียบเข้าไปในเลย
ไม้ขนุนตรงกลางเลยครับ
จริงเสียบเข้าไปในเบิดทั้งหมดเลยไล่เสียบเข้าในเบิดเลย
เดี๋ยวเขาเจ้าไปนี่ครับว่างกลางรถนะ ตอนเทต้องเอาออกคือเก่าน่ะ
บ่ได้ออกเทใส่เลยอย่าออกได้
เขาออกมาว่างข้างนอกแล้วบ่ได้ซุมนี้ใส่บ่ได้แต่ว่ามันสิเฮ็ดให้ฐานเป็นสนิม เฮาให้เป็นมงคลแล้วเฮาก็เอาว่างใต้ฐานนี่ได้ แต่อยู่ใส่ในนี่บ่ได้เก็บออกคือเก่า
มันลอยอยู่แล้วมันลอยอยู่แล้ว
บ่ล่มนะมันบ่คือหวยงอย
จะเมียบ้านเด้อ
ทีเดียวเลย
คลี่ออกคลี่ออก
พวกคนหนาจะเมียบ้าน
จำไว้เลยทางไว้คุณลอย
ปล่อยเลย
เวลาจะเป็นมงคลเวียนขวาอย่างเดียวจะเวียนซ้ายครับมงคลเวียนขวา
มัด แล้วก็มัด เอาบ่แป้นมาฮองยืนไว้
นี่ก็ได้ครับ
ลงไปล่าง ลงไปล่าง
มัด
เออ มัดเลยครับ
มัดแน่นๆ นะ
มัดแน่นๆ นะลูก
ให้เป็นหลักเป็นชัย
เคยมัดบ่ไอ้บัว
เอ๊ะ แค่ก็มัดอยู่นี่ มัด เออ นั่นแหละ
โปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ โปรยเข้ามาเลยครับ คุณแม่มา โปรยลงพื้น มีเงินมีทองมีหยังก็หว่านลงในนี่ล่ะ เอาไว้เงินนำ ครับ มีอีกครั้งหนึ่งได้อ มีเยอะอยู่ มัดแน่นๆ เลยครับ ไม่ใช่ลูกมัดให้ตายเลย เออ ล็อกเลย ล็อกเต็มเลย ต่อไปพวงมาลัยกรสี
ปู่เอาใบนั้นใส่ยัง ใบเงินใบทอง
นี่ครับ อยู่ที่แขนผมนี่ ใส่นี่ ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ
มีลวด มีลวดอยู่ มีอยู่ มีอยู่
ปราจิตบัลลังเก สีเส โอ้ อยู่ ไปเอามา ไปเอามา โอ้ เดี๋ยวหาหมอบ่พออยู่
เนี่ยเต็มหัวล้านแล้ว ลืมใส่หมวกมามา
ตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปะทักขิณัง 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 ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ กราบพระพุทธโยมกันครับ เออ ชัย
โย ชัยโย ชัยโย โอ้
รวยๆ
รวยๆ เฮงๆ เฮงๆ รวยๆ สาธุ เสือไหลเงินไหลมาเทมา สาธุ เออ สาธุ
ต่อไปครับ เสาที่สอง เสาโท เหมือนเดิมครับ ยังการเหมือนเดิมเลย เตรียมมาแล้วก็มาจุดไฟนะครับ